ได้แชทมาถามน้องลี่เนาะแชทมาถามทางเฟซเนาะว่าอยากให้น้องลี่หันเฮ็ดคลิปถามแม่บางเนาะ ว่าถ้าน้องลี่หั้นนะมีแฟนเป็นคนไทยเนาะอันนี้ก็คือเรื่องลาบอันถ้าอัน เพิ่นมาขอเด้อีแม่สิรู้สึก <laughs> ว่าเป็นเฮานี่นะ สมมุติว่าเฮาหันมีแฟนคนไทย อีแม่ก็สิอนุญาตให้มีวะ เออ <laughs>
ไป เจ้า
โอ้ตำมะฮุ่งมาแล้วชิมเบิ่งดูน้องดีม
แซ่บ อันข้าวบักบอนกับบักมันแมนอยู่อันน้ำแกงกับต้อนไว้ค่ะ
แม่ลูกชื่อกินตามหลัง
เออไปลิ้นอยู่มันจะกิน
เอาตำเมียให้ลูกแม่เด้อ
เอาแล้ว เออ
เอาตำเมียให้ลูกแม่
ทางล่าง
แบ่ง
เป็นแนวเด้อ
อืมแซ่บเนาะ
แซ่บอยู่ว่ะ
ไม่ตั้ง
สบายดีทุกคนสบายดียามสวยๆเด้อเนาะซึ่งตอนนี้น้องลีกาอยู่ที่น้องสารคือเก้าเนาะตอนมื้อนี้ก็มีจุน้องๆน้องดีมน้องด้าน้องแพนเค้กมาให้เบาอย่างช่วยเนาะเบาอย่างก็คือเบาที่เอาไปให้ดินแล้วก็เอา อย่างหันมาใส่เนาะแล้วตอนนี้น้องลีกาหักก็ไปให้มาแล้วก็มานึ่งข้าวแต่งกินทาน้องๆทาเอื้อยทาจุน้องป่านเนาะน้องป่านก็มาให้ช่วยแล้วทีนี้เนาะกามี FC ฮัน <coughs> ได้แชทมาถามน้องลี่เนาะแชทมาถามทางเฟซเนาะว่าอยากให้น้องลี่ฮันเฮ็ดคลิปถามแม่บางเนาะ ว่าถ้าน้องลี่หั้นนะมีแฟนเป็นคนไทยเนาะอันนี้ก็คือเรื่องสมมุติเด้อเนาะเพิ่นบอกให้ถามซื่อๆเด้อทุกคนบ่ได้แม่นเรื่องแท้เพิ่นบอกให้ถามซื่อๆเพิ่นอยากรู้คำตอบแบบเพิ่นหันมีแฟนเป็นคนลาวสินะล่ะทีนี้ถ้าอันเพิ่นหันนะอยากมาขอแฟนของเพิ่นหันล่ะถ้าอัน ทางคนลาวทางแม่ผู้สาวหันสิว่าจังใดแล้วเพิ่นก็เลยว่าอยากให้น้องลี่หันสมมุติไปถามแม่บางเบิ่งเนาะแล้วทีนี้น้องลี่ก็พอดีว่างแล้วแม่ก็พอดีว่างแล้วก็เลยว่าสิมาถามเบิ่งเนาะว่าถ้าอันน้องลี่หันมีแฟนเป็นคนไทยแล้วทีนี้ อัน เพิ่น แบบคบหากันดนแล้วเพิ่นหันอยากมาขอสินะอยากมาขอแต่งงานเพิ่นสิว่าแนวใดเนาะแม่ของน้องลี่หันสิว่าแนวใดเนาะเดี๋ยวน้องลี่สิไปถามให้เด้อเนาะ ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ อันนี้น้องลี่ก็ยังบ่ฮู้เพราะว่าน้องลี่ก็ยังบ่เคยมีเนาะเรื่องความฮักก็คือยังบ่ได้อยู่ในหัวเลยนะตอนนี้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในหัวและณตอนนี้ก็คือ เรื่องครอบครัวเนาะครอบครัวสำคัญกว่าหมู่แต่น้องลี่ก็สิมาถามเบิ่งเนาะว่าความคิดเห็นของแม่บางหั้นสิเป็นจั่งใดเนาะ กะมาตามคำขอของ FC เลย เพราะว่าเพิ่นอุตส่าห์ทักแชตไปหาน้องลี่ทางเฟซเนาะซึ่งน้องลี่ก็บอกไปว่าน้องลี่ก็ยังบ่ฮู้คำตอบเนาะเดี๋ยวน้องลี่สิมาถามแม่ให้เด้อเนาะ นี่ตอนนี้แม่บาง นั่งอยู่นี่ เดี๋ยวน้องลี่จะมาถามเบิ่ง <laughs> ไปยับไปนั่งนำ อือ เอออือ มืดบ่นี่บ่ฮู้ว่าสิมืดบ่เนาะ เดี๋ยวสิมาถามแม่บางกันเลย ซึ่งแม่บางยังบ่ทันฮู้อะไรเนาะ
แม่นเด้อ
แม่อ่าน FC ฝากมาถามอีแม่ว่าอัน
มาถามเด้อ
ถ้าสมมุติว่าเป็นเฮานี่นะ สมมุติว่าเฮาหั้นมีแฟนคนไทย อีแม่ก็สิอนุญาตให้มีบ่
เออก็มีได้สิเป็นได้เนาะ
มีได้
เออ
เป็น
ก็ได้เนาะ
คนอันเดอก็ได้วะ
เป็นคนใดก็ได้อิงตามผู้มักแหล้วเนาะสิไปเลือกสรรวรรณะใดจั่งใด
อืม ลาอันถ้าอัน เพิ่นมาขอเด้อีแม่สิรู้สึก
<chuckles> เอ้ยบ่รู้สึกแนวใดแหล้วก็ดีใจหั้นแหละเนาะ รู้สึกดีใจหลายแล้วบ่ได้ลูกเขยลา <laughs> แม่บ่เคยได้ยินถามจักเทื่อ ลี่ก็บ่เคยมีแฟนจักเทื่อ
เออ แบบยังบ่เคยมีแล้วก็ยังบ่เคยคิดนะเนาะแม่เนาะ
<chuckles> เออ <chuckles>
อันนี้เป็นคำถามแรกเลยได้ ที่สิเอามาถามแม่บางเดี๋ยวนี้นะ
<chuckles>
<laughs> รู้สึกตกใจเอา
<chuckles> ตกใจและแปลกใจบ่เคยถามจักเทื่อ <chuckles> ลี่ก็บ่เคยมีแฟนเด้อ
<laughs>
<chuckles> FC เอ้ย
ถ้าอันว่าแต่เป็นคนดีเนาะแม่เนาะ
<chuckles> เออ
ว่าแต่เป็นคนดีสิเป็นคนสิใดก็อย่าสิเป็นคนไทยคนลาวคนอันเดอก็ได้เนาะแม่เนาะว่าแต่เป็นคนดี
อืมว่าแต่เข้าใจกันเนาะแล้วก็
อืม
ฮัก กันด้วยความจริงใจอะนะ
อืม
จุดหนักก็แม่นเรื่องความฮักมักหั้นแหล้ว
อืม ซึ่งเราก็แบบบ่สามารถแยกออกได้แล้วเนาะเพราะว่าเรื่องแบบนี้น่ะ แล้วก็ FC ก็ถามอีกว่าอันสาวลาวนี่มักบ่าวไทยบ่ก็มักเนาะมันก็บ่ได้ขึ้นกับว่า ต้องตอบว่ามักบ่หรือว่าบ่มักเนาะมันก็ขึ้นกับคนสองคนเนาะแม่เนาะที่สิให้ฮักแล้วก็มักกันบางคนก็คนลาวไปอยู่ไทยก็หลายเนาะแม่เนาะอยู่บ้านเราก็มีไปแต่งงานไป
อืม อืม
อันนั้นเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแล้วก็อันแต่งงานกับคนไทยคบหากับคนไทยก็มีพอน้องตุ๊กก็ได้มาอยู่ลาวเนาะแม่เนาะเป็นคนไทยแต่ได้มาอยู่ลาวก็มีมันก็ขึ้นกับความอันนะพอใจของคนสองคน
อืม
แล้วก็เป็นบุญวะบุพเพสันนิวาสบุญวาสนาแด่เนาะ แล้วก็อัน บางคนก็เอาผัวเวียดเมียเวียดก็มีเนาะมันก็
อืม มันก็บ่เสมอไป
ก็บ่เสมอไปเด้อทุกคนก็ประมาณนี้เด้อสำหรับคำตอบของแม่บางเดี๋ยวสิหลังจากนี้ก็สิไปแต่งอยู่แต่งกินทาน้องๆที่มาอั
โอ้ยอบโอ้ย
นมา หายเบาอย่างซวยเนาะมีน้องดีมน้องด้าน้องแพนเค้กเด้อทุกคนมาหายเบาอย่างซวยน้องรถ
อืม
<laughs> ปลารถ <laughs> เดี๋ยวเอิ้นปลารถแล้วอะ
เออ
ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ อันแล้วเป็นเด้อแม่ความรู้สึกอันอายมีผู้สาวเวียด
โอ้ <chuckles> จักสิแม่นบ่แม่นเนาะอันนึงก็แม่นหมู่คู่กัน
แม่นล่ะ
เออ
มันก็
อันนี้มันก็เว้าบ่ได้เนาะแนวคนคบหากันระยะพ่อแม่อยู่ห่างไกลผู้ใดก็ไปอยู่ต่างประเทศก็คบหากันเป็นหมู่เป็นเพื่อนหั้นนะมัน
ยังบ่ถึงขั้นว่าคบเนาะ
บ่แม่นเป็นหมู่กัน
เป็นหมู่กัน ก็บ่ว่าสิเป็นหมู่ผู้เดอเป็นหมู่อยู่สิเดอเฮาก็ แบบคันมาเฮาก็ยินดีต้อนรับเบิดเนาะแม่เนาะเฮาแบบบ่ได้แยกชนชั้นเชื้อสายอันเดอเลยบ่ว่าจะเป็นประเทศเดอเฮาก็
อืม
แบบ มักหมดว่าแต่เป็นคนดีเข้าใจกันนะแม่เนาะก็ประมาณนี้เด้อทุกคนน้องลี่มาตอบให้แล้วเด้อเนาะโอเคเดี๋ยวไปแต่งกินกันเลยเนาะทาน้องๆกันเลยเนาะนี่ทุกคนตอนนี้แม่น้องปานอันตำข้าวปุ้นเนาะแล้วก็
อืม
นี่ ต้มไก่ นี่หากระต้มเนาะมื้อนี้ก็สิเอ็ดต้มไก่แล้วก็ อันตำบักหุ่งเนาะ ก็ประมาณนี้เลยทุกคนอุ้ย ฮ้อนขนาดไก่นี่แม่นอันคั่วไว้แต่มื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่ก็ เอ็ดอันเอ็ดได้กินก่อนมื้อเช้านี่
มันเช้านี่วะ
ระเบิงอันนี้เด้ นี
แนบ่ คะแนบอันนั้น
มันอุ่นมาตอน
อุ่น
ป้าจะคือเอามาไข่ได้มันก็ไข่กล้ามอยู่บ่
เย็นแล้ว แนบอัน
นางเพิง
ที่กินค่ะจะเอาแม่
แทบคณะ
ซิมเด้อ
เอามาซิมมึงดู
บางคนท่าน บ่กินได้อันนี้นะบางคนก็แพ้ บางคนก็บ่กินอันนี้
ตัวนี่
ตอนอุ่นๆค่ะแม่
ต้องเพิ่งว่าตัวต่อ
กินไปจะค่อยบ่กล้าม
ทีนี้ก็แซ่บละ
โอ้ไอ้ดีไม่ได้
เอ้ย
น่าสิเมื่อละวะ
ยัง
เอาพักอันพักบัวพักเหี่ยม
เดี๋ยวเรามาเจอกันกินตอนกินข้าวเลยทุกคน นี่ทุกคนนี่ก็คืออาหารสวยของเรามื้อนี้ ซัวไก่ แล้วก็อันแกงกระดูกหมูใส่ผักกาดมื้อเช้านี้ แล้วก็มี นางเพิงว่าแม่
อืม
นางเพิงแล้วก็อันแม่น้องปานกำลัง ตำหุ่งนะ
มีข้าวเมิน
นี่กับบรรดาเด็กๆที่มาช่วยเวียก <laughs> ไปติดตามน้องๆซองดิมดาสาวน้อยลองสารในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะหากกระพานกดมันบ่
โดย พลาดแล้วแต่อันกำลังให้สาวรถตังให้อยู่
เออ นี่ อันนี้แม่นซัวไก่
ฟ้าแต่แซ่บขนาดซอไก่
กินกิน
มีน้ำเลย
สมาชิกมาให้เบาอย่างสวย
โอ้ลืมสบายดีสบายดีทุกคน
มาเข้ามากินบัดนี้นะ มาได้
มาครับมา
FC
เมนูอ่อน
มาเด้อทุกคนกินข้าวสวยนำกัน
แมน
ได้ปะจริง
เอาเนอะ นี่เลย ฝั่งเพิ่ม อันนี้เขาอันนี้นะ
ไปกินข้าวไปกินข้าว
มาเด้อป่าเนย อังเป่าดูสิเด้ออังเป่าคือมิดแทะ
ปานกินข้าวปานบ่กินนะ
มาไม่ตอด
ลูกก็หาไปขี้มา
<laughs>
ล้างลงมือหนักที่หา
ตรงเกินไปอ่ะ
ไป
<laughs>
เจ้า
เอาน้ำปลาด้วยน้ำปลา
โอ้ตำมะฮุ่งมาแล้วสีมึงดูน้องดีม
เห็นเบิ่ง
แซ่บอันข้าวบักบอนกับบักมันแมนอยู่อันน้ำแกงกับป้อนไว้ค่ะ
เด้อ
แม่ลูกชื่อกินตามหลัง
เออไปลิ้นอยู่
เอาตำเมียให้ลูกเลยลูก
เอาไว้สิเดี๋ยวนะช่วยพวกนี้มา
เอาตำเมียให้ลูกแม่
มันเห็นตอนทางล่าง
แบ่ง
เป็นไงเด้อ
แซ่บเนาะ
แซ่บอยู่ว่ะ
ไอ้ตัง
แซ่บอยู่
ยืดตัวนั้นน่ะ
<laughs>
แม่อยู่
แซ่บอ่ะ
ผัก
นั่นน่ะ
ขึ้น